ครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
รอก่อนเดี๋ยวรอคนเข้ามาสักแป๊บหนึ่งก็ได้
รอสักครู่นะครับ
ได้เปล่าก็แชร์ให้หน่อย โอ้ย
เฮ้ยออกเฮ้ยออกกล้องเลยเหรอ
ปกติมันก็จบตั้งนานแล้วช่างแม่
มานี่มา
ช่าง แล้วแล้วก็บานปลายด้วย
นี่ไงไลฟ์สดแล้ว
บานปลายด้วย เยอะเลย เรื่องเดี๋ยว รวมมือด้วยนะ โอ้
ครับเดี๋ยวรอ ผู้ชมสักครู่นะครับ
ขายของดีๆไหนเลย ที่
วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอบางบานนะครับตำบลทางช้างมา
แกก็ แตกไปเรื่อย ไปเรื่อย
สำรวจระดับน้ำ
เน็ตไม่มี เน็ตสามจี
ได้ไหม
ได้แล้วครับ
โอเค
เคยนั่งเรือไหม
ของเราเน็ตได้ไหมตากล้องเน็ตได้
พร้อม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 
เอ
ครับ
บอกบ้านก็กว้างเนาะ
สั่งนะครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับที่ชมไลฟ์สดอยู่นะครับ
มันท่วมหัวไหม มันท่วมเหรอ
เอ่อตอนนี้เรา
ถ้านั้นขึ้นไปก็สะพาน
กรุงเก่าก้าวไกลนะครับพรรคก้าวไกลอยุธยาอยู่บนแม่น้ำน้อยนะครับถ้าไม่ได้ยินเสียงไงบอกได้เลยนะครับ
เอาแล้วบ่อของพ่อแดงอยู่ไหนอยู่ข้างหลัง
ถ้าไม่ได้ยินเสียงเสียงไม่ดังบอกได้เลยนะครับผม
อยู่ต่อกันใช่ไหม
ก็เอ่อตอนนี้เราอยู่บนแม่น้ำน้อยนะครับอำเภอบางบานแล้วก็ตรงนี้เราอยู่เป็นตำบลอะไรครับพี่เล็กครับ
ตอนนี้อยู่วัดตะปูครับ
วัดตะปูวัดตะปูครับอ่านี่พี่เล็ก
วัดตะปู
แล้วพวก
นะครับพี่เล็กเป็นทีมงานของพรรค
เกลีมาท่วมมั้งหรือเปล่า
ที่อำเภอบางบานครับ เอ่อ พี่เล็กเป็นทีมงานของอำเภอบางบานนะครับผมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของพรรคก้าวไกลเราครับผมพระวิวงศ์ว่าที่ผู้สมัครอยุธยาเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลครับ ก็วันนี้อยากให้ทุกท่านได้มาลองดูบรรยากาศน้ำท่วมชุมชนริมแม่น้ำนะครับของอำเภอบางบานบนแม่น้ำน้อยนะครับ ก็วันนี้เราก็ขอมาลองดูพื้นที่ ซึ่งขณะนี้ก็ว่าง่ายคือน้ำเริ่มเข้าท่วมสองฝั่งของแม่น้ำน้อยแล้วเพราะฉะนั้นบ้านเรือนที่เอ่ออยู่ติดกับแม่น้ำ ก็ จะเริ่มเข้าท่วมหมดแล้วนะครับน้ำเริ่มเข้าท่วมหมดแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยทุกบ้านก็จะเตรียมตัวด้วยการยกใต้ถุนสูงขึ้นมาแทบจะทุกบ้านนะครับ เอ่อ ลองดูบรรยากาศรอบๆนะครับ แล้วก็ขอให้ อืมเห็นไหมครับเห็นกันไหมครับอ่าแล้วขอให้พี่เล็กลองเล่านิดนึงย้อนความไปนิดนึงนะครับเพราะว่าพี่เล็กเองเนี่ยก็บ้านอยู่ใกล้ๆพื้นที่ตรงนี้ ย้อนให้ฟังหน่อยครับว่าเนี่ยน้ำมาเมื่อไหร่อะไรยังไงแล้วก็ขึ้นมาเร็วไหมครับ
น้ำก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่ตกทางทางเหนือนะครับแล้วก็ถ้ามันถ้ามันรับไม่ไหวเหนือเขื่อนก็จะปล่อยมาตามจังหวะของมัน อันนี้ถ้าปล่อยถ้าปล่อยตามแบบธรรมชาติคือจากเหนือลงลงลงล่างสุดเนี่ยมันก็จะไม่เกิดปัญหาเขาเรียกว่าน้ำแช่ขัง อันนี้ถ้าปล่อยแบบว่ากักพื้นที่เศรษฐกิจเอาไว้ไม่ให้อย่างเช่นกรุงเทพ หรืออะไรเงี้ย ก็จะดูด้วยถ้าน้ำทะเลหนุนขึ้นมาปั๊บเขาก็จะไม่ปล่อยแต่ในช่วงจังหวะที่เขาปล่อยน้ำจากเหนือลงมาเนี่ยมันก็จะมาอั้งอยู่ที่อยุธยาอ่างทอง ซึ่งทางบางบานอำเภอบางบานเราเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับ อำเภอบางบานของเราเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำก็บางคนก็เรียกว่าพื้นที่รับน้ำ แต่จริงก็ไม่ควรเรียกชื่อนี้นะครับเพราะว่า
เอาย่าขาขึ้นดิ
เราก็ โอเคเราก็ไม่อยากให้ ไปแบกภาระใครอ่ะไปแบกภาระมารับภาระใครมาเป็นพื้นที่รับน้ำแล้วท่วมแต่ละปีนี่ไม่ได้ว่าท่วมกันแค่ครึ่งแข้งนะครับ
ท่อไปท่อมา ขาขึ้นขามา
บางทีสองเมตรสามเมตร แช่อยู่กันเป็นเดือนๆพอเป็นอยู่ แล้วก็การอยู่อาศัยมันก็ลำบากลำบากกว่าปกติปกติก็ลำบากแล้วก็ยังลำบากกันอีก จากรัฐบาลที่เคยดูแลชุดก่อนๆพอมาชุดปัจจุบันนี้ก็ไม่เคยดูแล
จาน
นะครับ แถมบอกว่าให้เราพวกเราเรียนรู้อยู่กับน้ำอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเป็นปลาเราจะไม่ว่าเลยเราไม่มีชีพเราไม่มีอะไร เราก็หายใจด้วยจมูกไม่ได้หายใจด้วยเหงือก ถามมายิ่งมาใช้คำพูดแบบนี้ก็เหมือนกับปล่อยปละละเลยนะครับ ปล่อยปละละเลยให้เราดูแลกันเองอยู่กันเอง นี่แผนบริหารจัดการน้ำเนี่ย เอาตรงๆชาวบ้านก็ไม่ได้รับรู้นะว่า ทางรัฐบาลทำอะไรบ้างจัดการยังไงบ้างนะครับแต่ที่รู้ว่าทุกปีที่น้ำท่วมเนี่ยของเราไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ได้รับความเป็นธรรมเลยเพราะว่า หาท่วมแล้วบ้านเรือนเสียหาย เสียหายไม่ใช่น้อยๆนะครับพื้นพื้นบ้านไม้ที่เป็นบ้านไม้เนี่ยเวลาโดนน้ำท่วมแช่แข็งเนี่ยมันจะเรียกว่า ไม้พนมไม้มันจะดีดขึ้นอย่างนี้ มันจะมีปัญหามาพอสิ้นปีมันก็เวลาแห้งก็จะอ้าไม้ก็จะแตก ไอ้งบซ่อมแซมแต่ละบ้านแต่ละหลังเนี่ย บ้านก็ไม่ใช่ทุกคนจะมีฐานะเหมือนกันหมดแต่บ้านคนจนนี่ก็ต้องหานู่นหานี่มาปะ ครับทุกปี เงินที่เก็บมาอดออมมาแต่ละปีแทนที่จะมาใช้สบายๆก็ต้องมาใช้เป็นงบป้องกันตัวเองป้องกันน้ำแล้วก็ซ่อมแซม จะหวังหน่วยงานให้มาซ่อมแซมดูแลก็ไม่ทั่วถึง หรือก็ มันก็ไม่เป็นธรรมด้วยเพราะว่าอย่างยกตัวอย่างอย่างบ้านผมเนี่ยผมตีความประเมินความเสียหายไปเนี่ยหลังละสองหมื่น
จำได้ได้ เออถ้าบ้าน
รวมทุกอย่างสองหมื่นปรากฏว่า
ที่แกอยู่
ของผมเนี่ยให้มาสี่ร้อยบาทสี่ร้อยห้าบาท แล้วคำถามว่าแล้วบ้านอื่นเนี่ยบางบางบ้านได้ร้อยหนึ่งบางบ้านได้สี่สิบบาท สี่สิบบาทปีนึงเขาจะทำอะไรอ่ะนะอย่างปีนี้มาอีกก็ก็ท่วมอีกก็ซ่อมอีก เงินเก็บ
บ้าน
เขาไม่ได้ใช้เลยใช้มาเป็นงบป้องกันของตัวเขาเอง และอยากขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้ด้วยครับว่า ถ้าเราถ้าบริหารจัดการน้ำดีเนี่ย ทุกครัวเรือนมันจะต้องได้รับความเป็นธรรมถูกไหมครับเพราะเราก็เสียภาษี ภาษีที่เราเสียนี่เราอาจจะเป็นในรูปแบบของภาษีเงินได้หรือภาษีในการจับจ่ายซื้อของรูปแบบสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราเสียเท่ากับคนรวยเราเสียเท่ากับคนกรุง แต่ปรากฏว่าเราต้องมา รับเรื่องพวกนี้ และเป็นความลำบากอยู่แล้วของคนชนบทต้องมารับเรื่องพวกนี้อีก
อืม ครับ
นะครับมันมันไม่เป็นธรรมอ่ะอยากให้ทางรัฐเนี่ย
อืม
จัดสรรว่าเออพื้นที่รับน้ำน่ะอ่าเรามัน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 หลีกหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็อ่าพื้นที่ของพื้นที่เราเนี่ยขอให้เป็นพื้นที่พิเศษได้ไหม ในการลดลดภาษีหรือว่า อ่าส่งเสริมรายได้ให้พวกเราหรือกับอ่าช่วยช่วยเบาภาระครัวเรือนค่าใช้จ่ายครัวเรือนครัวเรือน
ครับ
หรือลดค่าไฟก็ยังดี ไหมครับ ว่าเราก็ออกทำมาหากินไม่ได้ออกไปก็ลำบาก
อันนี้ประตูระบายน้ำของการแม่
ประตูระบายน้ำนะครับโอ้นี่คือประตูระบายน้ำ
ระบายน้ำที่มีที่มีปัญหากันที่ว่า
ครับ
ไอ้น้ำท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วทำไมไม่ปล่อยลงนาสักทีอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ก็มีปัญหากันอยู่เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าที่นาตรงเนี้ยเป็นที่นาใครบ้างแล้วเราด้วยสายตาคะเนด้วยสายตาเนี่ย
ครับ
มันเก็บเกี่ยวหมดแล้วแต่ทำไมไม่ปล่อยสักที
อ่าครับ
อ่าชาวบ้านก็เลยรวมตัวกันเพื่อให้ผลักดันให้ทางชลประทานเนี่ยเปิดประตูน้ำเพิ่มขึ้นแต่ตรงนี้จะเป็นปัญหาทุกปี
ครับ อืม ครับ ครับ
ทะเลาะกันทุกปี
อืมครับคือผมขยายขยายความอย่างนี้ได้ไหมครับเอ่อที่อำเภอบางบาลเนี่ยหรือ หรือรอบข้างแม่น้ำน้อยเนี่ยจะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นทุ่งข้าวกับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นทุ่งข้าวเหมือนกันแต่เป็นทุ่งรับน้ำด้วยแต่ประเด็นตอนนี้มีเรื่องของบ่อดินบ่อทรายนะครับซึ่งสองฝั่งเนี้ยจะเจอปัญหาเดียวกันคือ ไม่ยอมปล่อยน้ำออกไป ทำให้บ้านเรือนที่อยู่ติดริมแม่น้ำเนี่ยไม่สามารถที่จะปล่อยน้ำออกไป ยังทุ่งรับน้ำหรือเป็นทุ่งนาที่อยู่ข้างนอกได้ใช่ไหมครับเพราะว่าตรงเนี้ย พอที่ถูกขนาบข้างด้วยแม่น้ำเอ่อที่ขนาบข้างแม่น้ำเนี่ยคือถนนถูกไหมครับ
ครับผมเป็นคันเหมือนเหมือนเหมือนคันกั้นน้ำ
และถนน อ่าเป็นคันกั้นน้ำซึ่งถนนเนี่ยจะคันเอ่อจะกั้นน้ำจากตรงกลางแม่น้ำออกไปยัง ทุ่งทุ่งรับน้ำแล้วก็ทุ่งนาทั้งสองฝั่งถูกไหมครับแต่ว่าตอนเนี้ย
ตรงรับน้ำ ครับ
เอ่อพอข้าวยังไม่ได้เก็บเกี่ยวลงไปถึงมีเรื่องบ่อดินบ่อทรายเข้ามาเนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะปล่อยน้ำเข้าไปได้ทำให้น้ำเนี่ยถูกขังอยู่ในพื้นที่ริมน้ำนะครับแล้วก็ บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมน้ำเนี่ยก็
แล้วลำบาก
ถูกท่วมนานนานมากขึ้น
นานมากขึ้น
นะครับ อืม
คือก็คือตรงนี้นะครับอ่า เราก็ไม่รู้ว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ย จัดการกันยังไงเพราะว่าชาวบ้านไม่รู้จริงว่าอ่าจัดแบ่งแบ่งน้ำให้เรามากหน่อยหรือแบ่งน้ำให้ในความคิดของชาวบ้านนะให้นายทุนมากหน่อยให้น้อยหน่อย อย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าทุกปีนะครับเพราะบ้านเรือนประชาชนเนี่ยน้ำท่วมขังนะฮะหนักๆก็ห้าหกเดือน แต่ปรากฏว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ยังแห้งสนิทอยู่ข้าวก็เกี่ยวแล้ว แล้วประชาชนทุกคนสงสัยนะครับว่าไอ้ฝั่งที่น้ำแห้งเนี่ยมันเป็นบ่อดินบ่อทรายมันเป็นธุรกิจ ซึ่งน้ำลงไปปั๊บก็จะทำไม่ได้มันมันก็จะมันก็ใช้การไม่ได้เนี่ย เราเราเราไม่ทราบหรอกว่าเราไม่ทราบหรอกว่าทำไมฝั่งนี้ไม่ท่วมฝั่งนี้ถึงท่วมหรือถ้าบอกให้เปิดประตูน้ำแล้วทำไมถึงไม่เปิดตรงนี้ครับมันเป็นมันเป็นความกังวลใจเป็นข้อสงสัยมานานของชาวบางบาลซึ่ง ไม่มีใครให้คำตอบได้ ว่ามันจริงใช่ไหม
จมเหรอ
ที่ชาวบ้านพูดกันอย่างนี้มันจริงใช่ไหม อันนี้ก็ อยากให้อยากให้ อยากให้ผู้รับผิดชอบเนี่ยมาอธิบายว่าที่แท้จริงมันคืออะไรทำไมไม่ปล่อยสักทีน้ำ แต่ว่ามันเป็นปัญหาคาราคาซังอยู่ แล้วก็ปัญหานี่ไม่ใช่ว่าเรื่องน้ำอย่างเดียวนะเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องถนนฝุ่นอะไรเงี้ย ผมว่าปัญหาจาก ผมที่ขับเคลื่อนในในส่วนของเรื่องอ่าสิ่งแวดล้อมด้วย หลังจากที่รถดินอ่ะขุดขนดินขนดินขนทรายมาน้ำหนักมันไม่รู้เท่าไหร่แต่ถนนพังหมด ทำให้เกิดฝุ่นละอองชาวบ้านเกิดเจ็บป่วย จากจากอ่าโรคปอดโรคอะไรเงี้ย ก็ไม่มีทางการเข้ามาดูว่า
บ้านสีลาว
อ่าทางพวกผู้ประกอบการเนี่ยทำผิดหรือทำถูก หนักๆหรือเปล่า ก็ยังปล่อยให้วิ่งอยู่เคยร้องเรียนไปทางสภ.บางบาลก็ มาตั้งด่านอยู่ที่วันสองวันแล้วก็ก็เงียบไป ก็เงียบไปทำให้ชาวบ้านสงสัยหนักเข้าไปอีกว่า เอ๊ยยังไง
อืม
มีอะไรทับซ้อนกันหรือเปล่า
ซึ่งเมื่อสองเอ่อสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็ไปร้องเพิ่มเติมที่อำเภอใช่ไหมครับเราก็ดูดูเอ่อรอดูเหมือนกันว่าอำเภอจะมีมาตรการยังไงบ้างแต่ว่าทางอำเภอเขาก็เรียกเรียกพูดคุยกับผู้ประกอบการบ่อดินบ่อทรายแล้วเนาะแต่ว่าอาจจะมาไม่ครบเหมือนกันแต่ว่า
ใช่ใช่ มาตรการยังไงครับ
ตอนนี้เราก็รอดูเหมือนกันว่าจะจะจะมีการปฏิบัติการยังไงได้บ้าง
แล้วทางเราก็ในนามของพรรคก้าวไกลก็ขอ ขอเข้าไปสังเกตการณ์ขอเข้าไปรับฟังความคิดเห็น และช่วยออกความคิดเห็นว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงครับ
เนาะ
เสียหาย
ดีครับก็แน่นอนเราเรา ติดตามเรื่องนี้ต่อแน่นอนนะครับพรรคก้าวไกลเราขออาสาติดตามเรื่องนี้ต่อ
แน่นอนแล้วก็
ตั้งเวลาไว้
นะครับ
ปัญหาเรื่องนี้ไม่มีไม่ไม่มีพรรคการเมืองพรรคไหนเลยที่ที่จะมาเสนอการแก้ปัญหา
เอาใหม่เอาใหม่
เอ
พรรคก้าวไกลพรร่คแรกครับ
อ ครับใช่ใช่ก็ก็เห็นด้วยนะครับก็บอกตามตรงว่าไม่อยากจะพูด กล่าวเอ่อกล่าวถึงพรรคการเมืองอื่นนะครับแต่ก็บอกตามตรงว่า เรื่องนี้ก็ยังเงียบอยู่
ยังเงียบอยู่
จากจากจากพรรคการเมืองที่อาจจะรับผิดชอบในพื้นที่นะครับแล้วก็รวมถึงผู้ที่รับผิดชอบในพื้นที่ก็อาจจะยังเงียบอยู่ในเรื่องนี้ก็อยากจะต้องเชิญชวนประชาชนครับ
ใช่
บอกตามตรงว่าเรื่องนี้พรรคก้าวไกลพรรคเดียวอาจจะไม่เพียงพอที่สำคัญที่สุดใช่ประชาชนต้องร่วมกันเนาะประชาชนต้องร่วมกันให้ข้อมูลกับพรรคก้าวไกลเอ่อร่วมกันยืนหยัดไปด้วยกันร่วมกันบอกว่าเฮ้ยบางบาน
อันนี้วัดสุวรรณเจดีย์
ดีได้กว่านี้มีอากาศที่แจ่มใสกว่านี้มีถนน
อันนี้วัดสุวรรณเจดีย์ อันนี้วัดภูเวียง
ที่ดีได้กว่านี้รวมถึง
อ๋อเข้าวัด
อยู่อยู่กับธุรกิจ อ่าที่มาทำงานในพื้นที่เนี่ยได้อย่างอย่างอย่าง
อย่างปลอดภัย
ใช่อย่างปลอดภัยอย่างพึ่งพาอาศัยกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ่อบางบางที่ได้เปรียบเสียเปรียบกันไป เอ๊ะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้วครับที่เลยครับ
อ่า ตรงนี้เป็นวัดอินวัด
วัด
วัดสุวรรณเจดีย์
อินน้ำ อ่าวัดสุวรรณ
วัดสุวรรณเจดีย์
วัดสุวรรณเจดีย์
วัดสุวรรณเจดีย์ครับอำเภอบางบานนะครับผมอ๋อ
ครับ อ่าอันนั้นเป็นอำเภอเสนาครับ
อ่าฝั่งนี้เป็นอำเภอเสนาแล้ว
เสนาแล้ว
ครับ
อ่าตรงนี้ตรงนี้คือวัดหมูเวียง
ครับผม
เนี่ยว่าอันนี้วัดเวียน
ที่มีการท่วม
อ๋อนี่วัดหัวเวียง
เป็นจุดที่แบบว่าเป็นเหมือนเหมือนแลนด์มาร์คน้ำท่วมนะ
อ๋อนั่นสะพานนั้นโอเคครับ
ได้ครับ
จุดเหมือนแลนด์มาร์ค
เมื่อวัดหัวเวียงเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วครับสองอาทิตย์ที่แล้วเราก็มากับไทย พี บี เอส เนาะ
ครับผม
มีไทย พี บี เอส มาทำข่าวเรื่องของพื้นที่ เอ่อน้ำท่วมพื้นที่ริมน้ำรวมไปถึงเรื่องวัฒนธรรมของ
โอเค
หัวเวียงด้วย
เอ๊ะ
ว่า
เอ๊ะ
สามารถพัฒนายังไงได้บ้างนะครับในกระดูกวิถีชีวิต ของ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เข้าเข้าไปทางเข้าไปทางเส้นเนี่ย
ผู้คนที่อยู่ริมน้ำ
เขา
ได้ไหม
เล่นปะจาน แต่อาจารย์ เขาอยากจะเข้าเวอร์เนี่ยได้ปะ เข้าเส้นนู้นน่ะ
ติดสะพานป้าไปรู้
เหรอติดติด
เอาเอาเอานิดนึงนิดนึงดูดูให้ดู
สะพานวัดใหม่อ่ะ
เออติดสะพานวัดใหม่พี่กลับกลับยากกันเลย
อ๋อเหรอ
ติดแน่เลย นั้นไปจะรอดไม่ได้
เรือเล็กยังรอดไม่ได้เลย
ครับก็อันนี้เรามาถึง ตรงนี้วัดสุวรรณเจดีย์แล้วก็วัดหัวเวียงของอำเภอเสนาแล้วครับ ก็ ถึงเวลาที่เราจะย้อนกลับ เราก็กลับมาคุยประเด็นกันต่อครับ ผมคิดว่าเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยบอกตามตรงว่า จริงๆผมรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาโครงสร้างแบบโครงสร้างมากๆเลยครับ เหมือนเหมือนกับเรื่องของการบริหารประเทศไทยเลยถูกไหมครับเป็นเรื่องที่ต้องแก้จากต้นน้ำเลย
ครับ
มาสมมติว่าเนี่ยมาพูดถึงแค่ในอยุธยาและการจัดการน้ำในอยุธยาเดียว ไม่เพียงพอถูกไหมครับเราต้องไปถึงชัยนาทต้องไปถึงนครสวรรค์เลยนะครับพี่เล็กคิดว่าไงครับกับเรื่องนี้ที่เป็นคนในพื้นที่แล้วเรื่องของการจัดการน้ำที่แบบต้นน้ำนะครับ
ไม่เพียงพอครับ จริงๆเนี่ยถ้าจะให้บูรณาการจริงๆมันก็คือต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอย่างที่ใครใครก็ชอบพูดกันพูดแบบนี้แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันเป็นการบริหารจัดการน้ำที่ปลายทางมากกว่าผลสำเร็จเรามองที่ผลสำเร็จที่ปลายทางเป็นกรุงเทพมหานคร
วัดนะ เดือนหน้าแล้วเนี่ย จังหวะ ใช่กันยากันยาตุลาน้ำมาแล้ว
ทำไมถึงพูดกรุงเทพมหานครบางคนหลายๆ คนพูดว่ากรุงเทพคือเมืองหลวง กรุงเทพคือเมืองเศรษฐกิจและรักษาส่วนตรงนี้เหมือนรักษาส่วนของประเทศไทย
แต่ นะคิดว่านะคงจะไม่สู้ปีที่แล้วไม่ได้
ความคิดแบบนี้ผมว่าเป็นความคิดที่ผิดนะครับเพราะว่า
นะ ปีที่แล้ว
คนในประเทศไทยทุกคนเนี่ยเสียภาษีเท่ากันหมด
มันเร่งระบายแล้ว
เสียภาษีเหมือนกันหมด
ใช่ใช่ใช่
ถ้าคิดว่ากรุงเทพคือประเทศไทยจังหวัดอื่นก็ไม่ต้องพัฒนาหรอกครับมันไม่ใช่อย่างนั้น
มันเร่งระบายออกแล้ว
คุณต้องดูแลอย่างที่คุณพูดคือต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำดูแลให้เท่าเทียมกัน
แต่ช่วงนั้นแหละช่วงที่
การบริหารจัดการน้ำที่ดีและประสบความสำเร็จคือ
ตุลาเนี่ย ยังมีตุลา
การบริหารจัดการน้ำที่เป็นธรรม
น้ำเหลือก็ต้องกักไว้แล้วการเขื่อนแกก็ต้องกักไว้ไม่งั้นมันแล้งมายังไม่มีน้ำ
ที่ให้ประชาชนเดือดร้อนน้อยที่สุด หรือถ้าเดือดร้อนคุณก็ต้อง สมนาคุณคุณต้องตอบแทนในส่วนที่เขารับผิดเขาต้องรับน้ำเนี่ยคุณก็ต้องให้เขาแต่อย่างเต็มที่
บริหารจัดการน้ำ
อย่าให้เขาแบบ มีรอยยิ้มได้
คุณากรแกก็
อย่างเดือนนึงอ่ะบ้านผม
จะทำ โครงการแกจะทำเขื่อน
สำรวจนะครับ บ้านนี้ประมาณสองสามร้อยหลังคาเรือนในส่วนเนี้ยถ้าคุณ
เขื่อนแถวนครสวรรค์อะไรโครงการแก
จ่ายเขาเดือนละหมื่นระหว่างน้ำท่วมเนี่ยห้าเดือนห้าหมื่นเนี่ยผมว่าเขาก็
สามารถ มันมีน้ำท่วมได้แต่ก็สามารถกักเก็บน้ำที่
พอรับได้นะครับ แต่นี่คุณ ไม่ได้จ่ายเลยรัฐบาลไม่ได้จ่ายรัฐบาลไม่มีเงินเยียวยาในส่วนที่
ไปแถวด้วยนะ
อ่าใช้ในภาคครัวเรือน
ไปนครสวรรค์แถบ
และในการซ่อมแซมก็ได้ไม่เต็มที่
ที่ผู้ว่าเขาแต่ว่าจะทำเขื่อน
ตรงนี้ครับอยากให้พิจารณา
ว่า เขาเคยเขียนไว้อะ
พื้นที่รับน้ำเนี่ยถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆหรืออยู่ในระหว่างการพัฒนาหรือระหว่างการ
ว่าแม่ทั้งพวกป่าไม้เขาบอกว่า จะทำลายทรัพยากรแล้วก็พวกนักร้องทั้งหลายแหละ
ก่อสร้างเนี่ย ขอให้พิจารณาพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่พิเศษ ในการดูแลเป็นพิเศษเป็นพื้นที่เปราะบางเป็นพื้นที่ที่ต้องดูแลเอาใจใส่เพราะว่าเราเนี่ยถูกน้ำท่วมมา ตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษแล้วจนมาถึงตรงนี้ก็ยังไม่ถูกแก้ไข นะครับผม ก็อยากให้ ฝากวอนไปถึง กรุงเทพมหานครผู้รับผิดชอบคือท่านชัชชาติกันนะครับพิจารณาในส่วนของ เงินตอบแทนที่เราชาวอยุธยาหรือจังหวัด ใกล้เคียงอย่างปทุมอย่างอ่างทองเนี่ยท่านช่วย นำเม็ดเงินภาษีของคนกรุงเทพเนี่ยที่อยู่สุขสบายอย่างน้อยๆก็เรื่องน้ำประปาเนี่ย ใช้น้ำจากข้างบนเนี่ยดันลงไปเวลาเวลาน้ำทะเลหนุนไม่ให้น้ำทะเลขึ้นมาเค็มเนี่ยใช้น้ำจากข้างบนที่ที่คุณกักน้ำอยู่เนี่ยปล่อยดันลงไปเนี่ยน้ำประปาของกรุงเทพเนี่ยมีคุณภาพดีกว่าน้ำพวกเราอย่างเงี้ย คุณก็เอาภาษีส่วนหนึ่งของกรุงเทพเนี่ย สักกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณก็จัดมาจัดสรรมา แล้วก็มาให้พวกเราบ้าง คือแชร์เราเราแชร์ความทุกข์ของคนกรุงอ่ะคุณก็แชร์ความสุขของของคนกรุงอ่ะคุณมาให้พวกเราบ้าง
ครับเห็นด้วยผมก็คิดว่าคือเรื่องแบบนี้มันต้องประกอบกันเดินคู่ไปด้วยกันนะครับเรื่องของทั้งการเยียวยาเองเราถึงการบริหารจัดการน้ำเองใช่ครับเห็นด้วยเลยแบบที่เรียกบอกคือจริงๆแล้วเนี่ยอยุธยาในหลายพื้นที่ท่วมเนี่ยโอเค เราออกแบบให้อยุธยาเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นพื้นที่รองรับน้ำอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่เราไม่ได้รองรับน้ำเพื่อแค่ตัวเองเท่านั้นแต่เรายังรองรับเพื่ออีกหลายๆจังหวัดที่อยู่ต่ำกว่าเราเออที่อยู่ทางใต้แล้วก็เป็นทางผ่านจากแม่น้ำไปสู่ ทะเลอ่าวไทยนะครับเพราะฉะนั้นใช่ครับผมคิดว่าเรื่องของโครงสร้างภาษีเรื่องของการเยียวยาการเก็บภาษีเนี่ยอาจจะต้องมีการพิจารณาพื้นที่นี้ให้มากขึ้นแต่ที่สำคัญที่สุดสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายผังเมืองเนี่ยว่าเฮ้ยกำหนดนะว่าพื้นที่ ที่เป็นพื้นที่รับน้ำของอยุธยาเนี่ยมันจะต้องรับน้ำได้จริงมันต้องใช้งานได้จริงนะครับไม่ใช่ว่ามีการออกเอ่อมีการสร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมาจนไม่สามารถที่จะรับน้ำได้หรือมีข้อยกเว้นทางกฎหมายหรือใช้เส้นใช้สายอะไรก็ดีนะครับอาจจะยกตัวอย่างเช่นเรื่องของบ่อดินบ่อทรายก็ได้ว่าไม่แน่ใจว่ากฎหมายผังเมืองเนี่ย ในพื้นที่สีเขียวตรงเนี้ยบ่อดินบ่อทรายสามารถทำได้หรือเปล่า
ใช่ต้องไปต้องต้องไปดูที่อุตสาหกรรมจังหวัดใช่ไหมครับ
นะครับ อ่าใช่ครับอุตสาหกรรมจังหวัดเนี่ยต้องเป็นคนดูแลรวมถึงต้องมาดูกันถ้าสมมุติว่าผังเมืองหรือผังสีอ่ะมันให้บ่อดินบ่อทรายทำได้จริงอ่ะแต่ว่าต้องกลับมาดู ที่หน้างานจริงกลับมาดูความเดือดร้อนของประชาชนจริงว่าเฮ้ยเราควรจะแก้ไขยังไงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรื่องนี้บอกตามตรงว่ามันเดือดร้อนกับประชาชนจริงๆนะครับงั้น ใช่ครับการเยียวยา
พิจารณาเรื่องเรื่องอ่าพรบสิ่งแวดล้อม
อืม
ก็เป็นหลักก็ต้องจริงๆควรจะทำประชาพิจารณ์ก่อนว่า
ใช
อยากให้มีไหมป่ระชาชน
ถูกต้อง
บ่อขยะ อะไรเงี้ยอยากให้มีไหม
ถูกต้องที่สำคัญที่สุดการมีส่วนร่วมจากประชาชนในพื้นที่เนาะว่าเฮ้ยเอ่อเห็นด้วยหรือเปล่าแล้วพอมันทำมาแล้วเนี่ยมันเกิดความเดือดร้อนอย่างไรนะครับเกิดประชาพิจารณ์หรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นประชามติเลยด้วยซ้ำนะครับ
ครับ ครับ ใช่
อืมถูกต้องครับ
ก็ตรงนี้ตรงนี้ขอขอฝากนะครับว่า ถ้าไม่เดือดร้อนจริงก็ก็คง ไม่มาไม่มาพูดไม่มาจากันทุกๆปีนะครับ ถ้าถ้าจำกันได้ก็ผมก็พูดทุกปีเรื่องนี้ แต่ก็ยัง ไม่มีอะไรดีขึ้น
อืม
หวังว่าถ้าอ่าถ้าพวกเราเนี่ย อันนี้โฆษณาเลยถ้าเลือกเลือกพรรคก้าวไกลเนี่ยพรรคก้าวไกล จัดให้แน่ครับ
ครับ
จัดให้ถึงหยุดกิจการ
<laughs> ครับก็แน่นอนอย่างนี้ครับคือต้องอย่างอย่างที่กล่าวไปแล้วว่า ปัญหาเรื่องน้ำเนี่ย ปัญหาเรื่องน้ำกับปัญหาเรื่องการบริหารประเทศไทยเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันเลยในประเทศไทยนะครับก็คือ
ใช่ครับ
ต้องแก้ตั้งแต่โครงสร้างต้องต้องแก้ตั้งแต่ต้นต้นน้ำนะครับแต่ประเด็นคือโอเคเราก็ต้องมีปัญหาที่ต้องแก้เฉพาะหน้าด้วยเช่นกันแต่บอกตามตรงว่าถ้าเรื่องนี้ไม่แก้ที่ต้นน้ำก็ไม่สามารถที่จะทำได้สักทีนะครับแล้วก็ ปัจจุบันเอ่อผมว่าน่าจะเห็นแล้วเนาะเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาคุณนิพนธ์บุญญามณีใช่ไหมครับผู้ช่วยเอ่ออ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง กระทรวงอะไรวะ ว่าการกระทรวงมหาดไทยครับอ่า
ไหนวะไทย อะไรวะ
ก็ได้ลงมาในพื้นที่เหมือนกันแต่ก็ ยังเงียบกริบเนาะไม่รู้ว่าเอ่อมาได้มารับฟังอะไรหรือเปล่านะครับ
ยังไม่ได้พกไอเดียมา
<laughs> ไม่รู้ว่าพกไอเดียอะไรมาหรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละครับคือจะแก้ได้เนี่ยทุกทุกคนต้องมาร่วมมือกันโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่นะครับไม่มีประชาชนอยู่ในสมการในการแก้ปัญหาน้ำเนี่ยไม่มีทางที่จะแก้ได้เลยครับ
ได้สำเร็จ
ซูมไปหาน้องหน่อย <laughs> นะครับมีน้องมีน้องเนี่ยอาศัยอยู่
อยากฝากบอกนิดนึงครับว่า
บ้าน
การจัดการปัญหาน้ำที่ดีที่สุดเนี่ยคือการจัดการความทุกข์ ทั้งหมดจากความทุกข์ทุกเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะจัดการแบบไหนก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรเนี่ยประชาชนก็มีความสุขครับต้องไม่ต้องให้สุขมากให้สุขกลางๆอะไรอย่างอย่างที่อย่างที่ท่านว่า แค่นี้เนาะ
ครับ เอ่อครับก็น่าจะประมาณนี้แต่ว่า เรื่องหนึ่งก็คือ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับเรื่องของการให้อำนาจของท้องถิ่นให้อำนาจของชาวบางบาลได้กำหนด ของเขาเองว่า
ทิศทางของตัวเอง
เอ่อการจัดการน้ำในพื้นที่เนี่ยจะเป็นอย่างไรรวมไปถึงให้จังหวัด
ไปไหน
ช่วยช่วยกันกำหนดนะครับ คือว่าง่ายๆคือให้อำนาจท้องถิ่นให้อำนาจคนในพื้นที่ในการตัดสินว่าควรจะเป็นอย่างไร เพราะเราเชื่อว่าคนในท้องถิ่นรู้ดีที่สุดนะครับ ไม่มีใครรู้จักบางบานดีเท่าคนบางบานอีกแล้วนะครับ
คนบางบาง
ไม่มีใครรู้จักผักไห่หรือเสนาหรือพื้นที่รับน้ำเนี่ยเท่าคนในพื้นที่อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างที่บอกไปครับนั่นก็คือเรื่องของโครงสร้างการบริหารจัดการเนาะ แล้วก็ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงฝั่งแล้วก็ สรุปภาพรวมนะครับสรุปสรุปภาพรวมที่วันนี้ที่เราไปมาก็น้ำเริ่มเข้าท่วม ประชาชนใน
อ่า
ริมแม่น้ำแล้วนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้างครับ
ก็อยากให้ปีนี้เป็นเป็นอ่าน้ำท่วมครั้งนี้เป็น เป็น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 กรณีพิเศษเป็นกรณีศึกษาพิเศษคือว่า อยากให้ ดูแลประชาชนริมน้ำ ให้ได้ดีกว่านี้ คือถ้าเขามีถ้าเขาไม่มีความทุกข์อ่ะเขาเขาไม่เขาไม่ออกมามาพูดหรอกครับ
อืม
เพราะว่ารัฐบาลรัฐบาลชุดชุด ชุดที่บริหารอยู่เนี่ย ถ้าท่านใส่ใจนิดนึงนะครับผมก็ไม่เกิดจะไม่เกิดเรื่องนี้
อืม
ก็อยากฝากบอกอ่ะถ้าถ้าท่านยังอยู่หรือท่านยังไม่ไปเนี่ยท่านช่วยกลับมาดูเรื่องนี้ให้ดีๆครับ
แล้วก็ครบวาระแปดปีนะโอเคเราถึงฝั่งแล้วเดี๋ยวเราขอไปพูดคุยกับเอ่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่นิดนึงครับเดี๋ยวลองไปถามสัมภาษณ์ดู นะครับน้ำบ้างวันนี้
ใครยังม่อนกินหรือยัง
ขออนุญาตสอบถาม
ครับ สวัสดีครับ
สอบถามคุณป้านิดนึงครับว่านี่น้ำนี่มาเมื่อประมาณไหนครับเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหรือว่ายังไงครับ มาเร็วไหมครับ
สัปดาห์ที่ งวดนี้มาช้าหน่อยกว่างวดก่อน
อืม
งวดนี้มาช้ากว่างวดก่อนงวดก่อนมาไว
เราเดินนะครับ
อืม
ธรรมเนียมมามาถึงถนนนี่เนี่ย
อืม
เออนี่มันยังเรื่อยๆมาเรื่อย
ครับ แล้วเอ่อคุณป้าได้เริ่มเตรียมตัวยังไงแล้วบ้างครับกับ
ๆอ๋อป้าก็เตรียมตัวก็เก็บของบ้างอะไรบ้างเงี้ยไง
สถานการณ์ อ๋อครับ
เออ
แล้วมันจะมาเวลาประมาณนี้ทุกๆปีเลยไหมครับน้ำ
สีสถานีนี่ก็อยู่นี่
อืมครับแล้ว
อยากถามคนอื่นบ้างครับ
มีมีอะไรอยากจะแสดงความคิดเห็นไหมครับว่าเฮ้ยอยากถ้าเราอยากแก้เรื่องปัญหาน้ำเนี่ยมันจะยังไงได้บ้างมีอะไรระบายอยาก
มัน เราจะทำไงล่ะก็ได้แค่เนี้ยเขามามาก็เราเราก็ปล่อยเขาเนาะเขาธรรมชาติเรานะเป็นคน
อะไรเพิ่มเติม อืม
บ้านเราเนี่ยมันน้ำทิ้งเขาปล่อยมาแล้วก็อยู่ธรรมชาติ
เป็นที่รับน้ำเป็นที่รับน้ำ <laughs> เป็นที่รับน้ำอืมก็จริงครับก็คือเราก็สามารถที่จะปรับตัวอยู่กับน้ำได้
ใช่ใช่ใช่เออใช่ เตรียม เตรียมเตรียมตัวว่าเออน้ำจะมาแล้วเว้ยเตรียมของเตรียมอะไรกันนะอืม
อืม
แล้วมีความทุกข์ไหมครับเวลาน้ำมา
นะ
มีความทุกข์ไหมครับ
ไม่ทุกข์อ่ะเพราะบ้านป้าไม่น้ำไม่ท่วมมาข้างล่างไม่ท่วมชิน
เออ กินแล้วใช่ไหมครับ
เลี้ยงลูกมาก็ชินนะน้ำก็ท่วมก็อย่างเงี้ยก็อยู่กันอย่างเงี้ย
ว่าโอเคคือดีแล้วที่ประชาชนในพื้นที่เนี่ยปรับเปลี่ยนชีวิตเอ่อปรับปรับตัวเองให้ใช่
รู้ รู้รู้ว่าเนี่ยน้ำจะมาแล้วนะก็ก็รู้กันทั่วกันหมดนะ
ครับก็คือเราเคารพในธรรมชาติเนอะเพราะตรงนี้เป็นทางน้ำผ่านอยู่แล้ว
ทางน้ำทางผ่านอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่รองรับน้ำด้วย
ใช่ใช่
เราก็จัดการแต่ว่าเอ่อถ้ามีมาตรการจากภาครัฐมาช่วยสนับสนุนชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราก็จะดีขึ้นแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมครับเราอาจจะบางอย่างที่เราอาจจะต้องช่วยเหลือตัวเองอะไรที่มันเป็นสาธารณประโยชน์เนี่ย
อืมขึ้น อืม
ก็อาจจะให้รัฐมาช่วยแทนที่เราจะต้องไปช่วยคนอื่นอะไรแบบนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ นี่ก็ได้ ใช่ ต้องติดต่อกับผู้ใหญ่เขานั่นแหละอืม
เออ อืมแต่บอกตามตรงครับว่าวันนี้ได้รับการ สนับสนุนดูแลจากผู้ใหญ่หมู่ห้าตำบลทางช้างต้องขอบคุณผู้ใหญ่มากๆจริงๆครับแล้วก็จากบ้านของคุณป้าแล้วก็อาจารย์ครับอาจารย์เป็นคนขับเรือเราก็
จ้ะ อาจารย์เปียกก็แฟนนั่นแหละ
อ่าอาจารย์เกียรติใช่ใช่ครับ
ก็แฟน
ก็ขอบคุณมากๆเลยวันนี้เราได้รับการสนับสนุนได้รับการเอ่อเอ่อเมตตาจากจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับขอบคุณผ่านตรงนี้เลยแล้วก็เอ่อน่าจะประมาณนี้นะครับก็อย่างที่เห็นสภาพ ใกล้แล้วเนาะ
ได้แล้วครับ
น้ำมาเรื่อยๆก็
อืม
จากพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยก็คาดคะเนกันว่า อาจจะพอๆกับปีที่แล้วนะครับมีมีโอกาสอ่ามีโอกาสจะพอๆกับปีที่แล้ว
นั่นน่ะเขาว่ากันอย่างนั้นนะนะมีโอกาส นั่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยเสารูรูเนี่ยนะน้ำมันก็ลึกนั่นแหละที่เขาพูดกันไว้อ่ะ
อ่าครับ นี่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 ครับถ้าพอๆกับปีที่แล้วก็ระดับนี้เลย
นี่เนี่ยสาบเนี่ย น่ะ
เมตรกว่าเมตรห้าสิบ
เออระดับนี้ อืม
ครับ
เรานี้เนี่ย
อืม
ประมาณเอวนะครับประมาณเอว
ก็ลำบากหน่อยก็จะทำไงเราก็ต้องอยู่ได้ใช่ไหมอืม
จะจะ ครับผมครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอเอ่อฝากพี่น้องประชาชนชาวอยุธยาแล้วกันว่าให้เตรียมรับมือนะครับเพราะตอนนี้เริ่มมาแล้ว
อืม อืมเริ่มมา
เริ่มมาแล้วจริงๆไงเตรียมรับมือแล้วก็เอ่อฝากวันที่
เริ่มมาแล้ว
ยี่สิบแปด นี้นะครับ ยี่สิบแปด สิงหาคมทางเราและทีมพรรคก้าวไกล ทีมนโยบายของพรรคก้าวไกลแล้วก็ทีมของพรรคก้าวไกลอยุธยาเนี่ยจะไปกันที่ผักไห่กันเพื่อไปดู พื้นที่ต้นน้ำของจังหวัดอยุธยาเนาะคือถ้าน้ำมา ที่จังหวัดอยุธยาเนี่ยอำเภอผักไห่จะเป็นอำเภอแรกที่ได้รับนะครับเราก็จะไปพูดคุยกับพี่น้องประชาชนรวมถึง พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ไปชมโครงการส่งน้ำนะครับซึ่งที่นั่นมีประตูระบายน้ำขนาดใหญ่ของผักไห่ก็แล้วก็ตอนเย็นเราจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางเพจพรรคก้าวไกลเลยนะครับเรื่องของการจัดการน้ำนะครับร่วมกับทีมนโยบายของพรรคเราก็เชิญชวนทุกท่านได้ติดตามการไลฟ์สดนะครับแล้วก็มาร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะครับผ่านทางไลฟ์สดหรือผ่านทางคอมเมนต์หรือว่ามาร่วมกันที่อำเภอผักไห่ได้เลยไงวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมทางบ้านนะครับยังไงถ้ายังมีหวังว่าประเทศไทยดีได้กว่านี้เชิญชวนร่วมกันเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเปลี่ยนแปลงอยุธยาร่วมกันขอบคุณครับสวัสดีครับเราไปด้วยภาพน้ำอ่า
ครับ